สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสังขยาฟักทองกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะนำฟักทองมาทำความสะอาดล้างเอาเศษดินออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเปิดฝาค่ะ ค่ะ และเมื่อเปิดฝาได้แล้วนะคะ เราจะทำการเอาเม็ดแล้วก็เยื่อของเม็ดฟักทองออกนะคะ ค่ะ เมื่อขูดเอาเมล็ดออกหมดแล้วนะคะ เราจะนำลูกฟักทองไปล้างน้ำนะคะ จากนั้นเราจะนำมาแช่ด้วยน้ำปูนใสประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ป้องกันเวลานึ่งแล้วฟักทองแตกนะคะ ค่ะ ระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำสังขยากันนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง ค่ะ เวลาตอกไข่ก็ระวังเปลือกไข่ตกลงไปในถ้วยนะคะ แต่ถ้าตกลงไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะใช้เปลือกไข่ค่อยๆช้อนออกมาค่ะ จากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา แล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใบเตย 2-3 ใบนะคะ แล้วก็น้ำกะทิครึ่งถ้วยตวงค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้ว จากนั้นเราใช้มือนะคะ ขยำให้เข้ากัน แต่ก่อนเราจะมาขยำต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อขยำเข้ากันจนดีแล้ว จากนั้นเราจะเอาน้ำสังขยามากรองด้วยตะแกรงนะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้เนื้อสังขยาที่เนียนขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะนำผลฟักทองที่แช่อยู่ในน้ำปูนใสขึ้นมาล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ จากนั้นเราจะนำน้ำสังขยามาเทลงในผลฟักทองนะคะ ไม่ต้องเทเต็มมากนะคะ เพราะเมื่อสังขยาสุกจะพองตัวขึ้นอีกค่ะ เมื่อเทเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งประมาณ 30 นาทีนะคะ สังขยาและฟักทองของเราก็จะสุกนะคะ นี่ค่ะ สังขยาฟักทองของเราก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาผ่าดูนะคะว่าเนื้อข้างในของเราจะเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ เนื้อสังขยาเนียนใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ